ครับ อี พี นี้ก็จะนำพาพี่ๆเพื่อนมารับชม วัตถุมงคลที่ ล้ำค่าและก็หายากสุดๆนะครับพพี่น้องครับ นี่ก็คือพระสมเด็จบางขุนพรหมกรุใหม่อมตรสหรือว่ากรุบางขุนพรหมนะครับพี่น้องครับ มาพร้อมตลับนะครับผม องค์นี้ผมเจ็บไว้นะครับผมผมเจ็บมายังไม่ถึงปีเลยผมได้มาผมก็ถือว่าผมโชคดีมาก ผมได้มาจาก ญาติท่านหนึ่งนะครับผมไม่ขอเอ่ยนาม ญาติท่านนั้นที่มาดีนะครับญาติท่านนั้น ได้มาจาก เสี่ยท่านหนึ่งนะครับผมเสี่ยท่านนี้เป็นคนที่มากบารมีนะครับอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี บอกตรงๆครับผมนะครับ ไม่อยากจะเท้าความเยอะนะครับผมก็ถือว่าผมเป็นผู้โชคดีนะครับผม อี พี นี้ก็เป็น อี พี มาเปิดบารมีหรือว่ามาเผยแผ่บารมีเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โตให้พี่ๆเพื่อนรับชมกันนะครับพี่น้องครับ มาชมด้านในกันเลยครับ ครับผมเลี่ยมกรอบสแตนเลสไว้ก่อนครับผม เชื่อว่ารอตังก่อนครับ <laughs> เดี๋ยวจะเลี่ยมกรอบทองครับผม เพราะว่า เจ้าของเดิมเขา คือเขาเจ็บ เขาเจ็บเขายังไม่มีกรอบนะครับผมเขาได้มาเขาก็ใส่ซองพลาสติกไว้บนหิ้งพระ กราบไหว้บูชาเป็นประจำทุกวันผมก็เกลืออ่าผมก็กลัวเป็น มีจะมีรอยสึกนะครับผมผมเลยเก็บใส่กรอบพลาสติกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวรอมีตังก่อนนะครับพี่ๆเพื่อน จะไปเลี่ยมทองแน่นอนนะครับเพราะว่าองค์นี้สวยมาก แล้วก็ ผมมีองค์แรกอ่าผมเป็นองค์แรกของผมก็ว่าได้นะครับพี่น้องครับ ถือว่าเป็นองค์แรกเพราะว่าผมยังไม่เคยมีพระสมเด็จบางขุนพรหมเลยนะครับ ครับมาแกะดูกัน โอ้แกะยากเลยนะ เดี๋ยวนะครับต้องหาตัวช่วย แกะไม่ระวังระวังแตกนะครับผมถ้าแกะไม่ ระมัดระวังก็ แตกหักได้นะครับแต่พระ ที่มีอายุนานเป็นร้อยปีนี้ จะมีความแกร่งครับผมจะมีความแกร่ง อยู่ในองค์พระ จะไม่แตกไม่ชำรุดง่ายๆครับนอกจากจะหลุดมือกระเทาะกับหินกับกระเบื้องอย่างนี้อาจแตกได้นะครับพี่น้องครับ ครับมาชมด้านในกัน โอ้โหมือสั่นเลยครับผม <laughs> เพราะว่าเป็นองค์แรกที่ผมได้มานำ บารมีขององค์สมเด็จมาเผยแผ่ให้พี่ๆเพื่อนได้รับชมกัน นะครับพี่น้องครับนี่ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์ใหญ่นะครับผมพิมพ์ใหญ่พระประธานก็ว่าได้นะครับผม ดูคราบกรุเต็มเลยนะครับ หลังเป็นตายางนะครับพี่ๆเพื่อนหลังเป็นตายาง ตาทางวัดนะครับวัดใหม่อมตรส หลังตายางนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณสามสีมั้งครับถ้าจำไม่ผิด จะมีสีม่วงสีน้ำเงิน แล้วก็อะไรล่ะ สีเขียวนะครับผม ถ้าจำไม่ผิดจะมีอยู่ประมาณสามสีสีน้ำเงินสีม่วงสีเขียวนะครับ อองค์นี้เป็นออก สีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินซีดๆนะครับผมเพราะว่าเป็นพระที่แตกกรุ น่าจะแตกกรุถ้าจำไม่ผิดประมาณปี สองพันห้าร้อย นะครับผม จำนวนการสร้าง ถ้าจำไม่ผิดก็จะอยู่ประมาณ แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับตามพระธรรมขันธ์ของพระพุทธองค์นะครับผมสมเด็จ พุทธจารย์โตท่านได้นำมวลสารนะครับผมมวลสารต่างๆมวลสารที่เป็นพุทธคุณนะครับผมมามอบให้ เสมียนตาด้วงนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับพี่เพื่อนๆแล้วก็สร้าง ประมาณปี สองสี่หนึ่งสาม นี่แหละนะครับสร้างประมาณปี สองสี่หนึ่งสาม บรรจุประมาณปี สองสี่หนึ่งห้า นะครับพี่เพื่อนครับแล้วก็แตกกรุมาปี สองพันห้าร้อย นะครับเราก็ แตกกรุออกมาก็ทางวัดก็ได้มาทำการ ตีตานะครับผมตอกตาตายางนะครับผมตายางไว้บนด้านหลังนี่นะครับผมเห็นไหมครับ ตาก็จะมี <coughs> ความซีดหน่อยนะครับพี่เพื่อน นะครับตายางก็จะมีความซีดหน่อย เพราะว่าผ่านมาตั้งหกสิบกว่าปีนะครับผมผ่านมาแล้วหกสิบกว่าปีนี้ก็ปีหกแปด ก็หกสิบแปดปีผ่านมาครับผม สภาพ กายภาพก็จะเป็นอย่างแบบนี้อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ตาก็จะมีซีดๆหน่อยนะครับผมน้ำหมึกก็จะจางๆหน่อยเพราะว่าผ่านเวลามาตั้งหกสิบแปดปีนะครับผมรวมปีนี้นะครับพี่ๆเพื่อนครับ นี่ครับสวยงามมาก ผมไม่กล้าจับแรงครับผมมือผมสั่นนะครับผม ผมมีองค์เดียวแล้วก็ไม่เชื่อว่าผมจะได้มานะครับเพราะว่าผม มีสมเด็จวัดระฆังก็มีหลายองค์พอประมาณนะครับผม มีอยู่ด้วยกันหลายองค์พอสมควรนะครับ แต่บางขุนพรหม กูใหม่แม้กระทั่งกูเก่าผมยังไม่เคยมีนะครับผมผมได้กูใหม่ก็เท่ากับได้กูเก่าเลยครับ ขอให้เป็นบาง <coughs> ขอให้เป็นบางขุนพรหมนะครับพี่เพื่อนครับ มาส่องดูพุทธคุณหรือว่าเนื้อหามวลสารนะครับผม ผมถือว่าเป็นสมบัตินะครับผมเป็นสมบัติที่เจ้าประคุณท่านได้ทิ้งไว้ ได้จารึกไว้ ให้ลูกหลานได้สืบทอดมานะครับผมได้ชมเป็นบุญตาก็ถือว่า เป็นบุญใหญ่มากนะครับพี่น้องครับดูครับดู มวลสารนะครับผม ดูการงอกของ ปูนนะครับผมการงอกของปูนแล้วก็คราบ มวลสารนะครับผมคราบกรุก็ว่าได้หรือว่าคราบมวลสารก็ว่าได้นะครับพี่น้องครับ ดูครับดูความเป็นธรรมชาติขององค์พระเห็นไหมครับ มีเม็ดดำเม็ดแดงมี <coughs> หลายๆอย่างครับผมโทนสี จะไม่เหมือนกันครับผมจะไม่เป็นสีเดียวกันหมดนะครับผมขึ้นอยู่กับ มวลสารที่ผสมลงไปในองค์พระนะครับพี่น้องครับดูคราบกรุโอ้โห พระองค์นี้ยังไม่ผ่านการล้างนะครับ สภาพเดิมๆนะครับผมได้มาจากเจ้าของเดิมเขาก็ เขาดูพระไม่เป็นครับต้องขอ ออกตัวไว้ก่อนคือเจ้าของท่านนี้เขาดูพระไม่เป็นนะครับผม ผมส่องดูวันแรกผมก็ โอ้โห ผมยิ่งกลัวผมไม่ได้นะครับผมดีที่เขามีน้ำใจ ให้บูชามาครับแบ่งให้ผมบูชาต่อนะครับผมเพราะว่าเขาสงสัยจะเป็น พระเลือกเจ้าของนะครับ อาจจะเขาอาจจะเป็นทางผ่านแล้วมามอบต่อให้ผมนะครับผม นะครับ โอ้โห แล้วเขาก็มีองค์เดียวด้วยนะครับเขามีองค์เดียวครับรุ่นนี้ครับเขาดูพระไม่เป็นเขาไม่รู้ว่าพระอะไรนะครับพี่วินเพื่อนดูคราบกรุ นะครับคราบการเหี่ยวการยุบการย่นของ มวลสารนะครับผมมีการเหี่ยวนะครับผมมีการเหี่ยว แล้วก็การงอกของปูนเปลือกหอยนะครับการงอกของปูนเปลือกหอย แล้วก็น้ำว่านคราบน้ำว่านขึ้นประปรายเต็มองค์พระนะครับที่สำคัญคือคราบกรุนะครับผมคราบกรุฟองที่เขาเรียกว่าฟองเต้าหู้เห็นไหมครับขึ้นอัดแน่นบนซอกตามหลืบต่างๆ นะครับเป็นธรรมชาติสบายตาครับดูยังไงก็สบายตาพระองค์นี้ โอ้โห ผมนี่ดูพระมาหลายองค์ครับผมพระเนื้อผงโดยเฉพาะสมเด็จ ผมมีองค์นี้ผมก็คุ้มค่าแล้วครับ ถึงว่าถึงบอกว่าผมจะไปเลี่ยมทองนะครับผมผมรอ ปัจจัยอย่างเดียวเดี๋ยวนี้นะครับผมเลี่ยมทองสัก สองบาทหรือว่าบาทกว่าๆนะครับผมประมาณบาทกว่าๆก็พอแล้ว ครับดูคราบกุครับผม ดูการงอกของปูนนะครับขึ้นประปรายตามซ่องตามซอกตามหลืบต่างๆ แล้วก็อัดแน่นไปด้วยคราบ อะไรเขาเรียกคราบน้ำว่านนะครับผมคราบกรุนะครับคราบกรุนะครับ อัดเป็นชั้นๆนะครับผมอัดเป็นชั้นๆดูโทนสีด้านในนะครับปูนดิบกับปูนสุกก็จะสีแตกต่างกันนะครับโทนสีจะไม่เหมือนกันนะครับปูนสุกก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง ออกสีน้ำตาลอ่อนๆ ปูนดิบก็จะออกเป็นสีน้ำตาลแก่ๆนะครับพี่บินเพื่อนครับ ดูครับเป็นธรรมชาติตามซอกตามหลืบผมก็โอ้โห โอ้ผมส่องวันแรกผมไม่คิดว่าจะได้นะครับพี่น้องพี่น้องครับ มาดูด้านหลังครับ ดูด้านหลังตายางเห็นไหมครับ การซีดของหมึกตายางจะมีการซีด บ่งบอกถึงกาลเวลานะครับผมผ่านมาแล้วหกสิบแปดปีเพราะว่าทางวัดไล่ได้ ตอกตายางไว้ประมาณปี สองพันห้าร้อย นะครับ เมื่อก่อนเคยมี <coughs> โจรขโมยนะครับผมไปลัก ตกพระนะครับผมตกพระหรือว่าตกเบ็ด ตกเอาพระเนี่ยครับเอาโดยนำเชือกหย่อน ใส่กับดินเหนียวครับผมปั้นเป็นดินเหนียวแล้วก็หย่อนตกพระ นะครับผมในยุคนั้นยุค ที่มีสงคราม เมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับพี่วินเพื่อนครับ แต่ก็ได้ไปประมาณไม่ไม่เยอะนะครับผมได้ ทนที่ลักขโมยไปก็ได้ไม่เยอะนะครับผม นะครับ วัดใหม่อมตรสหรือว่าวัดบางขุนพรหมอันนี้หมึกสีน้ำเงินจางๆให้ซีด แล้วก็มีหลังวัดไหมผมตาวัดเป็นตาวัดบางขุนพรหมนะครับผมเป็นรูปเจดีย์บางขุนพรหมอยู่ตรงกลาง โอ้โหสภาพสมบูรณ์ครับพระองค์นี้สภาพสมบูรณ์มาก สภาพสวยสมบูรณ์นะครับไม่มีรอย กระเทาะหรือว่าไม่มีรอยบิ่นรอยชำรุดเลย มาแบบนี้เลย <coughs> ผมก็รีบนะครับผมรีบอัดกรอบถึงจะเป็นกรอบสแตนเลสก็ไม่เป็นไรครับขอให้ได้เก็บสภาพ ความสมบูรณ์ไว้ก่อนนะครับพี่น้องครับดูครับ ดูขอบตัด เมื่อก่อนจะตัดด้วยตอกนะครับผม มวลสารพระสมเด็จวัดระฆังก็มีนะครับพี่พินเพื่อน นะครับ นี่ครับเจ้าพระคุณสมเด็จท่านได้มอบให้เสมียนตาด้วงครับผมเป็น ผู้ได้ทำการ พลีมวลสารนะครับพี่น้องครับเห็นไหมครับดูขอบตัด โอ้สวยงาม นะครับสวยสดงดงามมาก ก่อนจะทำการ อัดคลิปวิดีโอผมก็ได้อาราธนา ขอชมบารมีท่านก่อนนะครับผมขอชมบารมีท่านเจ้าพระคุณสมเด็จก่อน ขอเผยแผ่บารมีให้พี่น้องนะครับผมได้รับชมรับฟังนะครับผู้ที่ติดตามผมนะครับผม รับชมรับฟังกัน เพื่อได้เห็นเป็นบุญตานะครับท่านใดมีไว้ ก็อย่าเพิ่งปล่อยนะครับพี่น้องครับรอให้เศรษฐกิจดีๆก่อน ถ้าท่านอยากจะปล่อยจริงๆนะครับ อตอนนี้เศรษฐกิจกำลังจะ จะ เริ่มจะดีครับผมเริ่มจะดีนะครับพี่น้องครับ เราต้องรอไปก่อนนะครับพี่น้อง อที่สำคัญคือไปปล่อยให้กับชาวต่างชาติหรือว่าประเทศประเทศเพื่อนบ้านเราของดีไปอยู่กับชาวต่างชาติหมดแล้วครับ ผมไม่อยากจะปล่อยให้ชาวต่างชาตินะครับผมในใจผมถึงแม้ว่าจะได้ราคาก็ ไม่อยากจะปล่อยเพราะว่าของให้ดีเราก็ดูอยากให้อยู่กับเมืองไทยอยากให้อยู่กับคนไทยเรานะครับพี่พินเพื่อนไม่อยากจะอยู่ไม่อยากให้อยู่กับชาวต่างชาติหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านนะครับผม ได้ไปเยอะนะครับประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับผมมีทั้งเก๊และแท้นะครับ ประเทศเพื่อนบ้านเราได้ไปนะครับพี่น้องครับดูครับ โอ้โหสภาพ นะครับผม ดูสภาพความเก่านะครับผมความเก่า นี่คือธรรมชาติสร้างมาเห็นไหมครับรอยยุบรอยย่น การเหี่ยวของมวลสาร การยุบของมวลสารมีทุกจุดนะครับผม มีทุกจุดให้มองนะครับเป็นธรรมชาติเลย คราบกรุนี่ก็ไว้อย่างนี้นะครับ ถ้าใครมีแบบนี้อย่าไปล้างนะครับพี่วินเพื่อน อย่าไปล้างเด็ดขาดนะครับเก็บไว้อย่างนี้แหละ นะครับไม่ต้องไปล้างทำความสะอาดเราจะได้เห็นความเป็นธรรมชาติ <coughs> เราจะได้เห็นความเป็นธรรมชาตินะครับผม ของ อะไรล่ะ <coughs> ของพุทธของ <coughs> ขออภัยนะครับ ตอนยังไม่ทำการอัดคลิปยังไม่เป็นไรนะครับผมอัดคลิปลงไปทำไมเป็น เป็นคันคันคออย่างนี้นะครับ นะครับเราต้องเก็บไว้อย่างนี้ครับผมให้เป็นธรรมชาติอย่างนี้แหละไม่ต้องไปทำลายธรรมชาติ คราบคาร์บอนอะไรก็เก็บไว้อย่างนี้ถ้าเราทำความสะอาดไปคราบเก่าๆก็จะ เสียไปหมดนะครับผมเสียนะครับพี่น้องครับไม่เหมือนกับเหรียญนะครับพี่น้องครับเห็นไหมครับ นี่ครับคือพระที่เก่าแท้ ถึงยุคครับพี่น้อง สวยงามครับโดยเฉพาะหลังตายางเนี่ยโหผม ชอบมากนะครับ โอ้โหสวยสดงดงามดูครับสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับพี่พี่น้องครับ ดูครับพี่พี่เพื่อน ไม่มีรอยยุบรอยย่นรอยบิ่น หรือว่ารอยกระเทาะอะไรนะครับ ต้อง ยอมรับว่าเจ้าของเดิมเขาเก็บมาดีนะครับ เขาเก็บไว้ในซองพลาสติกนะครับผมแล้วก็วางไว้บนพานในหิ้งนะครับผมบนหิ้งหิ้งพระ นะครับ เขาก็ได้มาหลายปีแล้วครับผมแต่วันนั้นผมโชคดีผมไปเยี่ยม เขานะครับผมเยี่ยมเพื่อนนะครับผมเพื่อนนี่แหละผมไม่ขอเอ่ยนามนะครับโชคดีก็เลยขอชมพระ ขอชมพระก่อน <laughs> อันดับแรกเลย <laughs> เขาก็รู้ว่าผมเป็นคนชอบสะสมพระเครื่องนะครับพี่พี่น้องครับพี่พี่เพื่อนครับ อพอดีมาสะดุดตากับองค์นี้ก็โอ้โห หยิบแล้ว <laughs> ไม่อยากจะวางนะครับส่องแล้วส่องอีกนะครับผม อันนี้จริงผมไม่อยากจะส่องมากหรอกครับดูตาเปล่าก็พอจะรู้นะครับพี่น้องครับนี่ครับการเหี่ยวการยุบการย่น ของพระนะครับผมต้องมีความ แบบนี้ครับผม การกายภาพ กายภาพผ่านมาก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับผมเขาเรียกว่ากายภาพ เปลี่ยนอะไรล่ะเขาเรียก การเวลาครับผม <coughs> การเวลาผ่านมาก็ต้องบ่งบอกนะผมว่าพระมีความเก่าจริงนะครับพี่น้องครับ นะครับสวยสดงดงามเป็นบุญตามากที่จะได้ชมนะครับผมชมเป็นบุญตาแล้วก็ได้ครอบครองนะครับผม <coughs> ผมเชื่อว่าผมจะเลี่ยมกรอบทองแน่นอนนะครับผมอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แหละ นะครับพี่พินเพื่อนครับ โอ้โห ครบสูตรนะครับผมมีการเหี่ยว มีการเหี่ยวพระจะไม่ตึงนะครับมีการเหี่ยวนะครับผม มีการเหี่ยวของมวลสาร แล้วก็มี คราบน้ำว่านนะครับวิ่งประสานกันนะครับผมวิ่งผสมประสานกัน จะเป็น เนื้อเดียวกันนะครับผมผสมผสานเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็โทนสีจะไม่เป็นสีเดียวกันนะครับจะมี หลายหลากสีนะครับผมโทนสีจะไม่เหมือนกันเพราะว่าเป็นพระที่ผสมผสานมวลสารหลายๆอย่างเจ้าพระคุณท่านเอามาลงมวลสารหลายๆอย่างครับโดยเฉพาะน้ำมันตังอิ้วเนี่ยครับผม จะมีความฉ่ำนะครับมีความฉ่ำแล้วก็มีการเหี่ยว นะครับผมมีการเหี่ยวการความฉ่ำเราสัมผัสบ่อยๆก็จะเกิดความฉ่ำอยู่ในองค์พระครับพี่น้องครับ ครับสวยสดงดงาม สร้างมาปีสองสี่หนึ่งสามนะครับถ้าจำไม่ผิดปีสองสี่หนึ่งสามบรรจุ อยู่ในเจดีย์ก็ประมาณปีสองสี่หนึ่งห้าแต่กรุปีสองพันห้าร้อยนะครับพี่บินเพื่อนครับหลังตายาง สมเด็จหลังตายาง ครับผม นี่ครับ อี พี นี้ก็เอาพอแค่นี้ก่อนครับสิบกว่านาทีนะครับท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังก็ขอบารมีองค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีจงปกปักรักษาพี่น้องให้อยู่เย็นเป็นสุขปราศจากความทุกข์ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ